ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sport นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อจาก พี เอส ซี Japan มาเป็น Prime Sport นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าแบดนะครับ ของ Mizuno นะฮะ นี่นะครับ Wave Claw นะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับ สีเจ็บปวด สีสวยมากอะนะครับ มันไม่ใช่แดงแบบแดงช้ำๆ หรือแดงแบบแดงแสดๆนะ มันแดงดูแพงๆนะเนี่ย นะ นี่ครับ สวยมาก สวยมาก สีนี้รู้สึกว่าจะส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาญี่ปุ่นนะฮะที่ใส่นะครับ นี่ สวยมากๆนะครับ มีเขี้ยวกันล็อกกันพลิกด้วยนะฮะ พื้นนะครับ non marking ระบบเวฟด้านในนะครับ เวฟ ถ้ารุ่นฟางเนี่ยเขาจะโชว์เวฟนะ แต่รุ่นพวก Wave Claw Wave รุ่นใหม่ๆนี่ก็จะ ไม่ใช่รุ่นใหม่ดิ รุ่น คออะไรเนี่ยจะไม่โชว์เวฟนะ จะเอาไอ้ตัวนี้ปิดไป <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะเรานำเข้าแต่ เกรด ท็อปนะครับ เกรด เจ พี นะฮะ นะฮะ เกรดอื่นไม่ได้ขายเลยนะครับ ไม่ได้ขายเลย จะขายแต่เกรดคุณภาพดีที่สุดของ Mizuno เท่านั้นนะครับ นะฮะ ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Prime Sport นะฮะ วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Wave Claw Limited Edition สีแดง แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับอ๋อฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สวัสดีครับ